สวัสดีค่ะ ออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมถึง สิบห้า เมษายนนะคะ เป็นธาตุน้ำนะคะ เจ้าชะตาได้เจ็ดดาบ มีความลับที่ปิดบังเอาไว้นะคะ เรื่องบางอย่างก็ยังไม่ได้เปิดเผยในขณะนี้ เพราะว่ามันยังไม่เหมาะสม มันยังไม่ถึงเวลาที่สมควรนะคะ ความลับนั้นจะเป็นสิ่งใด เดี๋ยวถึงเวลาเขาจะเปิดเผยเองนะคะ ไม่ได้ไปลักขโมยใคร ไม่ได้อะไร แต่เป็นความลับ ต่อไปนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบเขาได้หนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้าเนี่ยคือความคิดดีๆ ความกล้าหาญ ความเชื่อมั่น แล้วก็กำเนิดสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่มันจะ perfect นะคะ ต่อไปเนี้ยมันจะมีผลสิ่งดีๆเนี่ยมากระทบนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเสียงก็ได้ การงานก็ได้ การต่อยอด การเจริญรุ่งเรือง เป็นเงินเป็นทอง ได้ฟังเสียงเพลง หรือได้ฟังเสียงอะไรที่มันบันเทิง จะทำให้เรามีความสุข แล้วก็มีแนวคิดที่ดีต่อยอดไปใหม่ได้อีกนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่คาดหวังเขาได้เด็กหนุ่มถือดาบ ต้องควบคุมอารมณ์นะคะ ต้องควบคุมตัวเองให้ได้ด้วย อารมณ์ตัวเองอย่าผลีผาม เวลาหงุดหงิดเนี่ย เปลี่ยนอิริยาบถนะคะ จากการโดนถามเป็นการถามกลับ แต่ถามอย่างมีลูกเล่น ลูกล่อลูกชน ไม่ให้เหตุการณ์ใดๆมันตึงเครียด แต่ให้มันเหมือนกับผ่อนคลายอะนะคะ เพราะว่าอดีตเนี่ยนะคะ คุณได้กงล้อโชคชะตามาแล้ว คุณโดนมันหนักแล้วอะโดนมันหนักมาก โอ้โห ทุกอย่างอะทั้งโดนย่ำยี ทั้งโดนดูถูก ทั้งโดนทุกสิ่งทุกอย่าง คือกงล้อโชคชะตาเนี่ยเขามาทดสอบไง เมื่ออดีตฝังในใจคุณอ่ะ มันฝังแล้วมันรู้สึกว่าทำอะไรก็ผิด หายใจยังไม่ได้เลย หายใจยังรู้สึกว่ามันผิดเลย ผ่านมานานแล้วนะ ทำอะไรก็ทำไม่ได้ เพราะว่ากงล้อโชคชะตามันมากำกับอยู่ดูว่าคุณน่ะจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์จริงไหม เป็นคนจริงตรงไหม พิสูจน์แล้วและสำเร็จแล้วด้วย แล้วก็รู้ด้วยว่าคุณเป็นคนดีและคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์จริงๆ โดนพิสูจน์อย่างสุดชีวิตเลย มันไม่มีอะไรบันเทิงใจไปมากกว่านี้เลย ตั้งแต่โดนกงล้อโชคชะตาพิสูจน์เนี่ยเหมือนกับว่าติดทำอะไรก็ไม่ได้ ทำไอ้นู่นไอ้นี่ก็ไม่ได้ ทำอะไรก็เหมือนกับไม่มีใครมองเห็นความดีเลย ทำอะไรเป็นผิด ทำอะไรก็คิดไม่ออก ทำอะไรก็เหมือนกับมันไปต่อไม่ได้ หรือมันจะต้องพอแค่นี้ แต่ที่เขายังมีปัญหาอยู่เนี่ยก็คือด้านอารมณ์ ด้านการแบบหงุดหงิดอะด้วยงานมันเยอะหรือหลายๆอย่างอะแล้วอย่างมันยังไม่แน่นอนเลย เอ๊ะ เราก็รอส่งเรื่องมา เอ๊ะ ทำไมยังไม่มา เอ๊ะ ทำไมมันเป็นยังไงนะ ยกหูสักกริ้งนึงจะเป็นไรไปอะใช่ไหม ถามไถ่กัน เราคุยได้นะคะ ไม่ใช่คุยไม่ได้ แล้วเราจะไม่มีวีน หรือพวกนี้ก็เคยกัดเคยแซะเคยนู่นเคยนี่มาก่อน ก็จะรู้สึกว่า อ๋อ ไม่เป็นไร ความคิดของคุณไม่เป็นไร แต่เดี๋ยวฟังความคิดของผมของฉันก่อนนะคะ ว่าเป็นเช่นไรบ้าง ส่วนแนวคิดดีคิดเสีย มันมีกันทุกคนอยู่แล้ว แต่อยู่ที่ว่าการคิดดีคิดเสียน่ะ ใครได้ประโยชน์ แต่ถ้าทำแล้วมันประโยชน์ส่วนตน เราก็ต้องหยุดคุยกันก่อนไหม เราจะไม่รวมมือกันทำเพื่อ ลูกหลานเราเลยเหรอจบที่การคุยนะคะ แล้วอดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานคุณได้สองไม้เท้าคุณเจอคู่การงานที่สู้จริงๆอ่ะคุณเห็นไหมคะสามารถที่จะล้อมกรอบให้เราเนี่ยอยู่ในที่ที่ปลอดภัยได้การเป็นผู้ช่วยคู่สนับสนุนคู่ที่มาเรื่องการงานและการเจริญเติบโตทุกสิ่งทุกอย่างเขาสามารถกันได้หมดเลยค่ะไม่ต้องไปกังวลเรื่องอะไรได้สองไม้เท้าแล้วจะมีคู่ใหม่ไม่ใช่นะคะมันหมายถึงการงานการงานที่จะประสบความสำเร็จและส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะเพื่อที่จะเจริญรุ่งเรืองในอนาคตต่อไปนะคะนี่เจอแล้วนะคะชนะเลิศหมดทุกอย่างต่อไปนะคะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เขาได้ The Magician คุณจะได้คนเก่งและคนฉลาดนะคะแล้วก็มีความสามารถมากๆเลยสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณขาดไปเนี่ยมันจะเต็มสิบมันจะไม่มีขาดอีกเลยคุณจะได้เจอกับ The Magician คนนี้เป็นคนดีนะไม่ใช่คนเจ้าเล่ห์ไม่ใช่คนที่แบบว่าจะมาเอาผลประโยชน์ใส่ตัวเองไม่ใช่แต่จะทำสิ่งที่มันขาดตกบกพร่องเนี่ยให้เต็มขึ้นมานะคะราศีมีนเนี่ยเขาจะเจอผู้รู้ผู้ที่ฉลาดแล้วก็ไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมที่จะมาเอาเปรียบราศีมีนนะอันนี้ไม่ต้องกลัวบอกไว้เลยการติดเก้าไม้เท้าคือกังวลนะทำอะไรยังทำไม่ถูกยังไม่กล้าตัดสินใจไม่ผ่านการกรองอะถ้ายังมองไม่ชัดเนี่ยฉันยังไม่ตัดสินใจอย่างนี้ถือว่าฉลาดนะคะแต่อันเนี้ยเขาไม่ตัดสินใจเขายืนรอดูจังหวะไงฮะคือเขาสามารถรอได้ต่อไปนะคะปัญหาที่อยากแก้ไขเขาได้ The Emperor เป็นความมั่งคั่งร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองหรือเป็นบรรพบุรุษก็ได้นะคะที่มันติดติดขัดขัดติดติดขัดขัดเนี่ยได้ทำบุญให้บรรพบุรุษหรือยังทำบุญให้บรรพบุรุษนะคะแนวทางแก้ไขเนี่ยคือ The Sun หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองแสงสีทองมันจะส่องทั่วทั้งแผ่นดินเลยนะคะมันคือความเจริญรุ่งเรืองคุณทำให้มันถูกและไอ้สิ่งที่มันติดขัดติดขัดเนี่ยมันจะไม่ติดไม่ขัดนะคะหรือถ้ามุติว่าเราเจอ The Emperor ตัวนี้นะคะเป็นต่างชาติต่างภาษาหรือเขายื่นข้อเสนออะไรมาให้เราเราอยากจะแก้ไขกับเขาเราก็นำเสนอความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยให้เขามันจะผ่านไปได้อย่างฉลุยเลยค่ะแล้วเขาสามารถที่จะพาเราไปได้หรือเขากับเราไปร่วมกันได้ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นแต่คุณยังติดปัญหาอยู่ที่ก้าวไม้เท้าอยู่ไงคะมันติดปัญหาเยอะแยะเหลือเกินอ่ะมันยากลำบากมากเลยยังตัดสินใจไม่ได้ตอนนี้มันต้องอยู่นิ่งๆเฉยๆก่อนใช่ไหมฉันยังไม่กล้าตัดสินใจกลัวความผิดพลาดถ้าเกิดฉันตัดสินใจตรงนี้แล้วถ้าเกิดมันผิดพลาดล่ะออลล่าถ้าเกิดมันผิดพลาดล่ะแล้วจะทำยังไงใบสรุปมาเลยค่ะให้ใช้เหตุผลพระราชาถือดาบนะคะมันหมายถึงการใช้เหตุผลอยู่เหนืออารมณ์ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจสิ่งใดก็แล้วแต่ให้ตัดสินใจตามเหตุผลและเนื้อผ้านั้นๆตามสิ่งที่มันถูกต้องอย่าวู่วาม และอย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์ที่แบบว่าเออเนี่ยพวกกันเออเนี่ยอันเนี้ยต้องตัดสินใจให้เป็นไปตามเนื้อผ้านะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองอย่าตัดสินใจว่านี่เป็นเพราะเห็นแก่คนนี้เห็นแก่คนนั้นไม่ได้นะคะคุณต้องมีเหตุผลและอธิบายให้เข้าใจว่ามันคืออะไรถ้าเมื่อไหร่นะคะคุณตัดสินใจแล้วอยู่บนเหตุผลทุกคนจะยอมรับว่าเอออันนี้แหละแล้วมันไปได้แล้วมันไปแล้วมันยาวไงฮะมันอยู่ยาวไงฮะจะขัดแข้งขัดขากันจะไม่มีเพราะมันจะเป็นเรือที่สามารถช่วยกันพายไปให้ถึงฝั่งและทุกคนจะมีชื่อเสียงหมดในเรือลำนี้ไงคะไม่ใช่มาแย่งกันแล้วมาตีกันแล้วก็มาขัดขากันเองแล้วสุดท้ายเรือมันจะไปไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าเจาะเรือนะคะเรือที่เรานั่งเนี่ยนะคะช่วยกันพายแล้วก็หาเหตุหาผลให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็ไปทำบุญให้บรรพบุรุษซะ แล้วมีการเจรจาต่อยอดใดๆกับชาวต่างชาติหรือใดๆก็ตามนะคะที่เป็นธุรกิจอยู่ตอนนี้นำความเจริญรุ่งเรืองของเราไปคุยแล้วมันจะสำเร็จหมดทุกอย่างเลยค่ะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันจะต้องใช้เหตุและผลไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดก็ตามในณเวลานี้คุณจะทำสิ่งใดก็ตามนะขอให้คุณใช้เหตุผลและหลักของความเป็นจริงอย่าใช้อารมณ์และอย่าใช้คำว่าเห็นแก่คนนั้นเห็นแก่คนนี้ให้เห็นแก่แผ่นดินเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเรือลำนี้มันจะไปถึงฝั่งทุกคนในเรือเนี่ยเป็นฮีโร่นะคะคุณจะได้รับชัยชนะทุกๆคนเลยนะลองหันกลับมาดูนะคะอะไรที่เรายังไม่ได้สื่อสารอะไรที่เรายังไม่ได้ทำเราหันกลับมาทำซะมันไม่มีคำว่าตันนะคะมันมีแต่ว่ายังไม่ได้ทำเท่านั้นเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันก้าวเดินไปได้มันไม่ได้ติดปัญหาอะไรมันติดปัญหาอย่างเดียวคือยังไม่ได้อย่างใจเท่านั้นเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนนาฬิกาออร่าเคยเคยบอกหลายคลิปนะคะว่าการเดินเราแต่ละก้าวแต่ละก้าวเนี่ยเราเป็นชั่วโมงหรือเราเป็นวินาทีล่ะคะหรือเราเป็นนาทีล่ะคะเราต้องดูที่ตัวเรานะคะติดโรคระบาดติดนู่นติดนี่ใช่ไหมคะ มันก็ต้องช้าเป็นเรื่องธรรมชาติแต่เดี๋ยวเวลามันเดินได้สิคะสิ่งที่เราเตรียมพร้อมไว้นี่สิคะเป็นไงคะพร้อม perfect และ perfect กว่าคนอื่นไหมคะเราลองทำกันบ้านดูตอนนี้เรามีอะไรมั่งแล้วมันพอหรือยังอาหารการกินมันแพงขึ้นทั่วโลกต้องการอะสภาวะข้าวยากหมากแพงกันทั่วโลกไงคะแล้วเราเตรียมพร้อมหรือยังคะไอ้ที่เตรียมพร้อมอ่ะดีพอไหมต้องถามอย่างนี้ด้วยนะคุณภาพคุณมีหรือเปล่าส่งไปเนี่ยอายเขาไหมแล้วเราส่งไปเสียชื่อไหมคุณต้องเช็คให้เรียบร้อยนะคะการส่งออกเนี่ยมันต้อง perfect นะคะมันไม่ใช่ใครก็ส่งได้เออฉันทำดีแล้วฉันก็ทำมาอย่างเงี้ยระวังนะคะคู่แข่งที่ดีกว่าเรามันก็มีนะคะเพราะฉะนั้นไม่มีใครเขาหยุดอยู่กับที่นะทุกคนจะต้องพัฒนาตลอดหยุดเนี่ยหยุดได้เพราะมันยังไปไหนต่อไม่ได้แต่ว่าพอเราลุกขึ้นมาได้นะคะต้องรีบทำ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 ไปเลยนะคะอย่าได้หยุดมันเพราะการหยุดนั่นคือการทำให้สิ่งที่ไม่ดีมันสะสมรับขอบพระคุณไว้ณที่นี้ด้วยฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับราทาโร่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ